น่ารักอ่ะ คู่เนี่ยเหมาะสมกันสุดๆเลย
เป็นอิหยังอะ พยาธิใส่ตูดติ
โอ้ย สิว่าไปแล้วบักหนาหน่อยของเฮาเนี่ย มันก็หนาหวานอยู่คือกันได้ละเนาะถ้าเกิดว่าลูกเฮาเนี่ยมักผู้ชายนำกันคือสิดีวะ
แม่แม่นไผเนี่ย
เนี่ย น้องคอปเตอร์เป็นคนที่แม่น่ะหมายหมั่นปั้นมือว่าสิให้มาจิ้นกับบักหลานี่ล่ะ
ฮะ คู่จิ้นจิ้นกับผมเนี่ยนะ
ลองโอบไล่กันให้แม่แน่ลูกแม่อยากถ่ายรูปลงเฟซอะพวกสาววายน่ะต้องมาคอมเมนต์กันตึมแน่เลย คอบลองเอาหน้าไปไกลๆน้องปอนเบิ่งดูลูกแบบว่าจูบแก้มน้องเลยนะลูก อุ๊ย น่ารักอ่ะ คู่เนี่ยเหมาะสมกันสุดๆเลย พระเอกกันหล่อนายเอกกันน่ารัก ถ้าในชีวิตจริงได้กันอีหลีเนี่ย ชีวิตสาววายแบบเฮาอ่ะคือสิคอมพลีทว่ะ
แม่ เป็นอิหยังอะคือบิดไปบิดมาจังสันพยาธิใส่ตูดติ
โอ้ย กะบอล่ะ แม่กำลังเบิ่งซีรีส์วายอยู่ เรื่องเนี่ยมันจิ้นมันฟินสุดๆเลยอะลูก
ซีรีส์วายอีกแล้ว ยามไหนแม่สิเศร้าเบิ่งจักเทื่อในซีรีส์วายเนี่ยฮะเพิ่นสิมีหยังน่าสนใจเลย แค่คิด ผู้ชายกับผู้ชายฮักกัน แค่คิดก็ขนลุกแล้ว
เฮ้ย อย่ามาเว้าแบบนี้เด้อมันคือความสุขของแม่ผู้ชายกับผู้ชายจิ้นกันน่ะน่ารักสิตาย
ถ้าสั่นก็ตามใจเลยแล้วกัน ไปละ
สิว่าไปแล้ว บักหนาหน่อยของเฮาเนี่ย มันก็หนาหวานอยู่คือกันได้ละเนาะถ้าเกิดว่าลูกเฮาเนี่ยมักผู้ชายนำกันคือสิดีวะ
ยาสีฟันจัมโบ้สมายนี่ใส่ดีเลยเนาะแถมพอแสบปากต่างหากกินปากก็หอมสดชื่น หอมอีหลีวะ ดีนะที่เราใส่เป็นประจำ ฟันเราก็เลยขาวสดใส แถมฟันบ่ผุ <laughs> เลิฟเลย
แม่ยุพาจ๋า สวัสดีจ้ะแม่
อีหล่า โตเป็นไผนี่
อ๋อ หนูเป็นผู้สาวปอนนะจ๊ะแม่ ว่าแต่ ปอนอยู่บ้านบ่จ้า
ฮะ โตเป็นผู้สาวปอน มันไปมีผู้สาวตั้งแต่ตอนใด คือบ่เคยบอกแม่เลย
อ๋อ พอดีว่าเพิ่งคบกันได้2 มื้ออะจ้ะ ว่าแต่ แม่เป็นหยังบ่นี่จ้า คือส่งตกใจคักแท้ ลูกชายแม่อะมีแฟนสวยๆแบบเนี้ยแม่ก็ควรสิดีใจเด้ ดีกว่าลูกชายแม่อะไปเป็นตุ๊ดเป็นเกย์
งามพะนะ น่ากลัวไม่ขี่กับปอมตายแดด
ฮะ แม่ว่าหยังกะจ้า
อ๋อ บ่มีหยังดอกจ้า พอดีว่าปอนมันเข้าห้องน้ำอยู่น่ะ อีหลากลับไปก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยมาใหม่เด้อลูกเด้อ
บ่เป็นหยังจ้ะแม่ หนูถ่าได้ชิวๆเลยจ้า ค่ะสันหนูเข้าไปหาปอนก่อนเด้อ
เอาเดี๋ยวหนู ลูก โอ้ย ผู้หญิงซุมือเนี่ย มันคือแห้งแท้วะ บ่ได้การแล้ว แบบเนี่ย ต้องเฮ็ดอีหยังจักอย่างบ่สั่นเนี่ย ลูกกูต้องถือผู้หญิงกีโบพวกเนี่ยจับเฮ็ดผัวแท้ๆเลย
เจ้าของไปเฮ็ดหยังมา ปากเจ้าของคือหอมคักแท้
เขาเพิ่งไปแปรงฟันมา เขาใส่ยาสีฟันตัวนี้ล่ะ แปรงปุ๊บนะ กลิ่นปากหายปั๊บเลยเจ้าของ
ยาสีฟันสมูสมัย โห มันเห็นผลไวขนาดนั้นเลยติเจ้าของ
แน่นอนเจ้าของ เขาอะใส่ยาสีฟันตัวนี้มาโดนแล้ว ยาสีฟันตัวนี้นะ เป็นสูตรเข้มข้นพิเศษ เห็นผลไวกว่ายาสีฟันตามท้องตลาดทั่วไปถึง3 เท่า ปากเขาก็เลยหอมสดชื่น เวลายิ้มก็เลย สดใสจังซี่ล่ะ
แบบนี้อ่ะเขาต้องไปหาซื้อมาใส่ซะแล้ว เออ เจ้าของ เจ้าของหูบ่ว่าเขาอ่ะคิดฮอดเจ้าของที่สุดเลยอ่ะ เมื่อคืนอ่ะ เขาอะกินบ่ได้นอนบ่หลับเลยเด้
เพิ่งพ้อกันเมื่อวานเอง คิดฮอดเขาขนาดนั้นเลยติ
อืมก็คิดฮอดแล้วเนาะเขาอ่ะบ่อยากห่างกันกับเจ้าของแม้แต่วินาทีเดียวเลย
ข้าสั่น เจ้าของย้ายมาอยู่เฮือนเขาบ่
ฮะ ได้อยู่บ่ แต่แม่เจ้าของสิบ่ด่าติ
อันนี้ก็บ่ฮู้คือกันน่ะ ต้อง ลองขอแม่เบิ่งก่อนน่ะ
แม่บ่อนุญาต
แม่มาได้จั่งใดนี่
เป็นสาวเป็นแส คิดอยากมานอนอยู่เฮือนผู้ชายบัดสีบัดเถลิงที่สุด
โอ้ยแม่ นี่มันสมัยใดแล้วจ้า เดี๋ยวนี้อ่ะคนเป็นแฟนกัน เขาก็นอนนำกันเป็นเรื่องธรรมดานั่นล่ะ พวกหนูอ่ะบ่ได้เกิดในยุคไดโนเสาร์คือแม่ได้นี่
ฮะนี่โตว่าแม่เท่าติ
บ่บ่บ่ บ่เลยจ้า หนูบ่ทันว่าแม่เฒ่าจะค้ำเลยเด้
น้อย ต่อปากต่อคำนี่ขนาดคบกันได้แค่2 มื้อก็ยังคิดสิแลน้ำก้นผู้ชาย จะเป็นแหลดคัก แต่เสียใจนำเด้อ ต่อไปเนี่ย โตกับคงสิบ่ได้คบกับลูกชายแม่อีกต่อไปแล้วล่ะ
แม่หมายความว่าจั่งใดนี่
ก็หมายความว่า แม่มีคนที่เพียบพร้อมแล้วก็เหมาะสม เตรียมไว้ให้บักหลาแล้วนั่นเด้
มันผู้ใดล่ะแม่ คนที่เหมาะสมและคู่ควรกับผมอะ
ฮะ มันก็คงสิเป็นผู้สาวไทบ้านอึดหลืดอัดหลาดนั่นล่ะ เพราะว่าแถวนี้อ่ะ บ่มีไผงามสู้จุ่มจิ๋มเลยอีกแล้วจ้า
เดี๋ยวก็รู้ บักหลา ออกมาหาแม่ได้แล้วลูก
แม่แม่นไผเนี่ย
เนี่ย น้องคอปเตอร์เป็นลูกชายของหมู่แม่เอง แล้วก็เป็นคนที่แม่น่ะหมายมั่นปั้นมือว่าสิให้มาจิ้นกับบักหลานี่ล่ะ
ฮะ คู่จิ้น จิ้นกับผมเนี่ยนะ
แมน น่ารักบ่ล่ะ
แม่ พวกแม่สิเบิ่งซีรีส์วายจนเสียสติไปแล้วแท้ๆเลย ผมเป็นผู้ชายนี่แม่ ผู้ชายกับผู้ชายอ่ะ มันสิคบกันได้จังได
ก็ลองเบิงอีหยังที่บ่เคยลองน่ะก็บ่แม่นว่ามันสิบ่ดีแล้วอีกอย่างน่ะถ้าบักหลาสองคนได้คบกันน่ะแม่ว่า คือสิเข้ากันได้ดีบักคัก แล้วแม่น่ะก็คงสิมีความสุขคัก
แม่
สรุปว่า แม่อยากให้ลูกชายเจ้าของเป็นเกย์ติ
แมนแล้วเป็นหยังล่ะ อิชะนี่หน่อยหอยสัง
อี รับบ่ได้แทนที่สิอยากให้ลูกชายเจ้าของคบกับแม่ยิง หนูหัวแต่เคยเห็นนี่ล่ะ แม่ที่บังคับให้ลูกคบกับผู้ชายอ่ะ เจ้าของอย่าไปสนใจเลยเด้อ คันแม่แล้วมัก ก็ให้เราไปเอาเองโลด
ลองเบิ่งแม่บักปอน คันมึงบ่เฮ็ดตามที่แม่บอก มรดกทุกอย่าง แม่สิยกให้การกุศลทั้งเบิด มึงอย่าหวัง ว่ามึงสิได้แม้แต่บาทเดียว
แม่
เจ้าของเลือกมาเลย สรุปเจ้าของสิเอาแบบใด สิคบกับผู้หญิงงามๆแบบเขา หรือเจ้าของสิไปคบกับมัน
จุมจิม เขา ขอโทษเด้อ เขาคงสิขัดใจแม่บ่ได้ดอก เขาบ่อยากให้แม่เสียใจอะ คันซั้นเรา เลิกกันซะเนาะ
ฮะ เลิกกัน สรุปเจ้าของที่เป็นเกย์อีหลีติ
มันก็คง ต้องเป็นจั่งซั้นล่ะ
รับบ่ได้
ไปเลย อีชะนี่หน่อย ดีมากลูก ไปลูก เขาไปนั่งข้างกันเด้อ ลองโอบไล่กันให้แม่แน่ลูก แม่อยากถ่ายรูปลงเฟซอะพวกสาววายน่ะ ต้องมาคอมเมนต์กันตึมแน่เลย เอา ปอน โอบไล่ไอ้คอบติล่ะลูก แบบนั่นล่ะลูก คอบล่องเอาหนาไปไกลๆน้องปอนเบิ่งดูลูก แบบว่าจูบแก้มน้องเลยนะลูก น่ารักว่ะหมอนอยู่ใส่อะไปเอาหมอนมาให้แม่ แม่อยากจิกหมอนแม่ไม่ไหวแล้ว
เพียงได้พอได้พบสบตา เพียงไอ้เพลอมองตาก็ถึกใจ
เฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อน ตัวเสียอย่างเฮาอ่ะ
ใจเย็นๆเฮาบ่ทันได้หยังตัวเลยเดะ เอ๊ะหรือว่า ตัวอยากให้เฮาเฮ็ดติ
บ้าสิอย่ามาทะลึ่งเด้อ ถอยไปเลย
เฮาแค่สิมาถามตัวว่า ตัวมียาสีฟันให้เฮายืมบ่เฮาลืมเอามานำ
อ๋อ ยาสีฟัน อ่ะนี่
ยาสีฟัน Jumbo Smile ตัวก็ใช้ยาสีฟันแบรนด์นี้คือกันอยู่ติอยู่บ้าน เฮาก็ใช้คือกันเดะ
แบรนด์เนี่ยไผเขาก็ใส่กันเบิดนั่นล่ะ
สมพอ ปากตัวก็เลยหอมเนาะ
<laughs> แน่นอนอยู่แล้ว
กะซั้นมื้อแลง เฮาขอซิมได้บ่
ซิมอิหยัง
ก็ชิมรสชาติปากของตัวเด้ว่ามันสิหอมหวานส่ำใด
เฮ้ยหุบปากไปเลย ตัวยังไม่เฮ็ดอีหยังเฮานะ ตัวเฮ็ดนะเฮาเอาตัวไว้แท้
ตัวคิดว่า ตัวสิสู้แรงเขาได้บ่เบิ่งกล้ามเฮาซะก่อน
เออ ให้เฮาถามแหน่เถาะ ตัวเป็นเกย์ติ เป็นหยังคือยอมมาคบกับเฮา
ที่จริงอะเฮาอะ ก็มักทั้งผู้ชายทั้งแม่หญิงนั่นล่ะ เฮาอะ บ่ได้ยึดติดกับเพศดอก อีกอย่างเฮาอะ ก็เพิ่งเลิกกับผู้สาวมา ผู้สาวเฮาอะ โคตรเอาแต่ใจเลย ช่วงเนี้ย เฮาก็รู้สึกเบื่อผู้หญิงจั่งใดก็บ่รู้พอดีแม่เฮาอะก็อยากให้เฮาอะมาคบกับโต เฮาก็เลยคิดว่า ลองคบเบิ่งอย่างน้อยอะ มันก็คือความสุขของแม่เฮา
แล้วแม่ตัว ก็เป็นสาววายติ
อืมแม่น
โอ้ย ยิ่งสมัยนี้เป็นอิหยังกันเบิดวะ เป็นหยังคือมีความสุขเวลาเห็นผู้ชายฮักกันโอ้บ่เข้าใจเลย
บางอย่างอะเฮาอะ ก็บ่จำเป็นต้องเข้าใจดอกเฮาอะเข้าใจแค่ความรู้สึกของเฮาก็พอ ว่าต้องการอิหยังกันแน่
แต่ เฮาเป็นผู้ชายเดะ ที่เฮายอมมาคบอ่ะ ก็เพราะเฮาบ่อยากขัดใจแม่ เพราะแม่เฮาอ่ะเป็นคนที่เฮาฮักที่สุดเลย
บ่ต่างกันดอก
ยังจำคำสอนตอนสุดท้ายนิทานที่เคยย้ำเรื่องราวให้เราได้จำใส่ใจเป็นกำลังใจ เดินก้าวไปวันพรุ่งนี
ตื่นกันแล้วบ่ลูก
้
มากินข้าวแม่เตรียมไว้ให้เบิดแล้ว
โหของโปรดผมอะไรครับแม่
แม่นแล้วลูกแม่น่ะฮู้ว่าปอนกับคอบมักกินอีหยังแม่ก็เลยจัดเต็มให้เลยต้อนรับลูกสะใภ้ใหม่
แม่ ผมสองคนอ่ะ เป็นหมู่กันมากกว่าคงเป็นแฟนให้แม่บ่ได้ดอก
แหม ของแบบเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลา แต่ว่า มื้อคืนเนี่ย มีฉากจิ้นกันมาเว้าสู่แม่ฟังบ่ แม่สิได้ ไปเอาหมอนมาจิก
เมื่อคืนรับปางตายเลยครับแม่
เอา บ่มีฉาก love scene เลยติลูก
แม่ แม่น่ะ ต้องแยกแยะเด้ ว่าอันใดชีวิตจริง อันใดละคร สิให้พวกผมสองคนน่ะมาเล่นซีรีส์วายให้แม่เบิ่งซุมื้อมันบ่ได้ดอก
โอ้ย แม่ก็บ่ได้บังคับลูกดอกแล้วแต่ลูกสองคนว่าสิจิ้นกันหรือบ่จิ้น แต่ว่ามันก็เป็นความสุขของแม่ แม่ก็แค่ อยากรู้อยากเห็นก็แค่นั้นล่ะเอากิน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  ปอน ตักข้าวให้ครอบแม่ลูก อุ้ย แม่ฟินน่ะ แม่ขอ ถ่ายรูปเก็บโมเมนต์ไว้แหน่เด้อ
เฮ้ย เฮาเบิ่งทรงล่ะ เฮาว่าแม่เฮาอะ บ่ได้เล่นๆแล้วล่ะ
ก็ความสุขเพิ่นน่ะ โตบ่เห็นแววตาของแม่ตัวติ เวลาเฮาอยู่นำกันสองคนน่ะ เราควรมีความสุขเลย
เฮาก็รู้อยู่นะว่าเพิ่นน่ะมีความสุข แต่ตอนน้อยๆอะแม่เฮาอะก็อยากให้เป็นเกย์อีก เฮาก็อยากเฮ็ดให้เพิ่นอยู่ดอก แต่
เฮาเข้าใจเฮาก็บ่ต่างจากโตดอก
หรือ เฮาสิลองเปิดใจเบิ่ง ลางเทื่อมันอาจสิดีคือจั่งแม่ว่าก็ได้
อย่าเลย ถ้ามันฝืนใจเจ้าของอ่ะมันบ่มีความสุขดอก
แต่ถ้าเราสามารถเฮ็ดให้แม่ของเรามีความสุขได้ เราว่าเราคงมีความสุขคือกันน่ะ
อืม โตหมายความว่าจั่งใด
ครับ เราว่า เราลองมาจูบกันบ่
ฮะ จูบ
เราสิได้รู้ไง ว่ารสชาติของการจูบอะมันเป็นจั่งใด
อืม โอเค ลองเบิ่งก็ได้ อืม เป็นจั่งใด โอเคบ่
ก็โอเคนะ เราว่า มันก็รู้สึกดีไปอีกแบบอะ
อืม หมายความว่าเราสองคนก็สามารถคบกันแบบยาวๆได้แล้วแม่นบ่
อืม
โอ้ my god ชีวิตติง complete แล้ว
เฮ้ย แม่ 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 แม่
แม่เป็นหยังบ่ครับ
แม่ แม่บ่เป็นหยังลูก แม่มีความสุขดี กลับไปจูบกันต่อซะลูก แม่มัก แม่มัก
โอ้ยแม่ก็ได้
เพียงได้พอได้พบสบตา เพียงไอ้เพลอมองตาก็ถึกใจ รอระยะ100 เมตรสะเก็ดความฮักมันพุ่งใส่ หัวใจบอกว่าอ้ายใช่เลย สิเอาคนนี้ สิคบกับอ้าย สิบ่ให้ไผมายุ่งวุ่นวายน้องบ่ยอม สิฮักบ่ฮัก สิยอมบ่ยอม